สวัสดีครับทุกคนผมเนทนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาทำ challenge เล่น 4v4 100 ตานะ อันนี้ก็จะเป็น EP 1 นะครับผมก็จะเล่น 10 ตาก่อนนะ จะเล่นเป็น 10 EP นะครับผม EP ละ 10 ตานะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับผมไปดู skill ตัวละครกันก่อนเลยนะครับ ว่าผมเอาตัวละครอะไรไปนะ ก็ในคลิปก็จะมีเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับ ก็ skill ก็จะมีดาชา มีเคลลี่ มีลูน่าแล้วก็ทัศยะนะครับผม ก็เกมแรกกันเลยครับผม ก็มาครับเกมแรกมาปุ๊บผมก็พยายามเอา USP นะครับยิงครับแล้วก็ เก็บ kill ได้หรือเปล่าครับอย่างนี้ยังไงเอ่ยแล้วร่วงไปหนึ่งครับผมก็ kill ไปหนึ่งนะครับผมสำหรับตานี้นะ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะ มาเกมที่2ครับผมก็จะวิ่งทางบนนี้เลยนะครับผม เห็นศัตรูแล้วผมก็พยายามยิงช่วยเพื่อนนะครับแต่ว่าเพื่อนก็ยิง เขาตายไปก่อนแล้วโอเคครับผมก็มาทางซ้ายนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บตัวที่อยู่ทางซ้ายนะครับแล้วเขาก็ยิงผมเจ็บจัดเลยนะผมก็นั่งพันยาไปครับ เขาก็พยายามจะชะเง้อมายิงนะผมก็สวนไปนะครับ เขาก็เจ็บเหมือนกันนะครับเขาก็เจ็บผมก็เจ็บครับ แล้วจังหวะนี้ผม จะรอเลือดรีขึ้นมาสักหน่อยครับ แล้วก็ การทัศยะพุ่งไปแล้วยิง เรียบร้อยครับผมก็สามารถน็อก เขาได้แล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะไปช่วยเพื่อนครับผมก็ขอชุบเพื่อนก่อนดีกว่าครับผมเอาจำนวนเข้าสู้นะครับแต่ว่าก็เพื่อนเก็บไปแล้ว เกมที่เป็นแมตช์ที่3หรือเปล่าครับในนี้แต่แล้วผมก็ยิงล้มไปหนึ่งละ จากนั้นผมก็ลากหัวตัวนี้ล้มไปครับแล้วก็พยายามยิงเพื่อนเขานะที่ ยืนอยู่ใกล้นะแต่ว่า ตอนนี้จำนวนเท่ากันนะครับ2-2นะครับผมแล้วผมก็ยิงดาวไปอีกหนึ่งนะเหลือ1-1ครับแล้วเลือดผมเหลือแค่นี้ครับ กำลังพันยาอยู่ครับผม พันยาเสร็จแป๊บหนึ่งเขาวิ่งมาผมก็ต้องรีบสปรินต์หนีครับนี่ครับมีเสาให้หลบผมก็หลบตรงเสาครับรอเข้ามาแล้วผมก็ยิงแล้วเรียบร้อยผมเก็บ4ครับตานี้แต่ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันครับ มาครับ เกมนี้ผมมาลอยหลังเขานะครับ พยายามจะยิงเขาให้ดาวนะครับ แล้วผมวัดครับเรายิงดาวไปหนึ่งครับผมซ้ำศพแล้วครับ คือเกมนี้ผมมั่นใจว่ายังไงก็ต้องชนะนะแต่ว่าแบบมันไม่ชนะจริงๆนะครับผม เนี่ยพยายามแบบตั้งไอวอลอะไรเงี้ย พันยาแล้วก็โดนเขากระโดดชาร์จมา เรียบร้อยเลย เกมนี้ครับผม ก็ เดินมาตามปกติครับผมเพื่อที่จะเอาชนะนะครับก็คือเขาพลิกมา2แล้วนะใจหายแล้วผมก็ลากหัวไป1ครับ แล้วก็เขาแปลงเป็นลิงมานะแต่ว่าเขาเหมือนจะใจร้อนครับผมก็เลยยิงเขาดาวไปอีก1ตัวครับแล้วก็ซ้ำเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้เขาพยายามอ้อมหลังผมแต่ผมปาดคมกว่าเรียบร้อยล้มไปครับ เหลือตัวเดียวครับแล้วผมอ้อมหลังไปยิงเรียบร้อยผมก็เก็บไป3ตัวครับชนะ แมตช์ที่1ได้นะครับผม ก็เกมที่2ครับผม เกมที่2ผมวิ่งมาแล้วยิงนะครับ ยิงให้หมดแม็กแต่ว่าเขาไม่ตายนะแล้วก็เกมล็อกศพนะผมเลยตายนะครับจังหวะนี้ เขาก็นั่งพันยาเพื่อนผมก็ปาระเบิดน้ำแข็งมาโดนพอดีครับ ก็เพื่อนกำลังอ้อมมาชุบนะครับตอนนี้นะ ก็ชุบกัน โอเคครับผมก็เพื่อนกำลังชุบครับ ชุบเสร็จนะครับผมก็ทำการกางกองไฟแล้วก็พันยานะครับผม ไม่ต้องรีบครับคือเวลาเราเล่น 4v4 เราไม่ต้องรีบมากก็ได้ครับ เราแบบใจเย็นนะ ถ้าเราใจร้อนทำให้แย่นะแล้วก็นี่พุ่งมาแล้วยิงตัวนี้ครับยิงค้างไปเลยเรียบร้อยผม ชนะแล้ววินแรก
มีหรือเปล่าถ้าไม่มีสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะหัวแตกนะครับ
ตาที่ 2ครับ ดูนะครับ
ถ้าไม่มีแบบนี้เราก็วิ่งเลยครับ วิ่ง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  ก็ ผมรีบไปหน่อยนะ แต่ยังไงเพื่อนก็เอาให้ได้นะ
เป็นไงล่ะครับทุกคนไม่มีไหมล่ะเรียบร้อยเลยครับโดนดัก2คนผมก็ตายครับแล้วเพื่อนก็เหมือนเกมนี้เพื่อนจะสู้ไม่ได้ด้วยนะครับ เนี่ยพยายามยิงอยู่ครับเพื่อนแล้วก็ ยังไงครับจะตายแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราก็แพ้ไปครับในวินนี้ ก็ผมไปพลาดเองนะนี่ครับผม มาอีกทีก็เขานำไป3แล้วแล้วก็ยิงครับจังหวะนี้รูดไป1คนนะครับ แล้วก็ซ้ำนะครับเอาคิวไปก่อนนะแล้วก็พันยาครับผม จังหวะตัดมาตรงนี้ครับผมมาชาร์จเขานะ ถือ MP40 มายิงแล้วก็เรียบร้อยครับผมเขาก็ดาวไปนะ จังหวะนี้คนเราได้เปรียบครับถ้าลุมก็คือชนะแน่นอนแล้วเพื่อนเราก็เก็บไปแล้วครับ เราพลิกขึ้นมา2-3ครับแต่ว่า เกมนี้เหมือนจะไม่ไหวจริงๆครับแล้วก็แพ้ไปอีกแล้วครับสำหรับเกมนี้นะ
ผมเพิ่งได้ดาวมา
โอ้โห เพิ่งได้ดาวมาแล้วก็แพ้อีกแล้วครับโอ้โห
ตาที่3กันเลยครับ
นี่ครับเกมที่3ครับ เกมที่3นะครับผมก็วิ่งมาตรงรถไฟนะครับแล้วก็พยายามยิงครับหลอยหัวได้ไป1ตัวครับแล้วเขาเหลือคนเดียวครับผมตัดสินใจชาร์จเลยดีกว่าเพื่อนผมก็อยู่แถวนี้พอดีครับแล้วก็ช่วยกันยิงเข้าไปครับเขาก็หนีไปไหนไม่รอดครับเรียบร้อยครับก็วินแรกเราก็ชนะนะ ตัดมาครับตาที่3เลยนะครับผมเพราะว่าตาที่2เราแพ้ไปนะครับ ตาที่แพ้หรืออะไรพวกนี้ผมจะไม่ค่อยตัดเข้ามานะครับผมเพราะว่ามันทำให้คลิปนั้นยาวนานเกินไปนะ นี่ครับผมก็พยายามเจาะไอวอลแล้วก็ยิงครับตัวนี้อยู่นอกโคโน่ครับสงสัยพันยาเพลินแล้วก็เรียบร้อยครับผมแล้วก็ยิงไปครับชนะมา2-1แล้วครับผมตรงนี้เหลือตัวเดียวครับผมตายครับแต่ว่าเพื่อนยังอยู่ตั้ง3คนแล้วเรียบร้อยครับคนนี้ CEO เน็ตปิงนะครับชื่อโคตรมงคลแล้วจังหวะนี้ครับมาตรงนี้ ผมหยิบทอก้อนมาแล้วเล่นไม่เป็นครับแต่อยากเล่นแล้วก็ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเรียบร้อยครับผม ก็ตานี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ได้ชนะครับผมล้มไปครับจังหวะนี้เพื่อนพยายามจะมาชุบนะ แต่ว่าแบบ ยืนพันยาอ๋อไม่ใช่เพื่อนนะครับผมเป็นศัตรูนะครับโทษทีครับโอ้โหงงไปหมด แล้วเพื่อนเบอร์4เราก็มาเก็บงานให้นะ แล้วก็ใช้ MP5 ยิงระยะ100 เมตรนะครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยผมเป็นตัวหลังเก็บไปให้ครับสำหรับเกมนี้เราชนะนะ เกมที่4ครับผม สำหรับเกมที่4เนี่ยผมใช้เป็น M500 แล้วงัดหัวร่วงไป1แล้วจังหวะนี้ผมกะจะงัดหัวนะแต่ว่าไม่โดนก็เลยอัดตัวไปเลยดีกว่านะครับผมเอาชัวร์ไปเลยนะครับ นี่ครับตัดมาตรงนี้ผมมากับเพื่อนแล้วลาดเพื่อนไป1ทีครับ ซ้ำศพไป แล้วผมเห็นมันเหลือตัวเดียวครับจังหวะนี้ผมก็ถือ P90 แล้วก็ พุ่งไปเลยครับ พยายามจะเอาคิวนะแต่ว่า จังหวะนี้เขายิงสวนมาผมใต้วอลหลบครับมาอีกทีก็เพื่อนเก็บงานเรียบร้อยแล้วครับ เกมนี้ผมถือเป็นคอร์ดนะครับผมถือว่าเป็นปืนที่โกงมากเลยนะผมสำหรับคอร์ดนะ ยิงเข้าไปจังหวะนี้เจาะไอวอลเร็วมากๆครับปืนนี้2วิแตกแล้วยิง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 เรียบร้อยครับร่วงไปครับ มาแล้วครับ ชนะ 4-0 ครับสำหรับตานี้ก็เป็นอะไรที่ easy นะครับ easy เลย เกมต่อไปครับผมเกมที่5ครับก็เกมนี้นะผม ตาแรกก็ ยิงดาวไป1นะครับผม ตัดมาตรงนี้เลยเพราะว่าตาแรกผมฆ่าแค่1นะครับตอนนี้ผมมาดักศัตรูนะครับแล้วผมก็ยิงร่วงไปครับ A94 ของผมแล้วผมก็มาลอยหลังด้วย AK ครับร่วงไปอีก1ตัวครับผม ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนชนะแล้วนะครับเพื่อนสามารถยิงได้นะผมก็มาคอยระวังหลังให้นะครับ ตรงนี้ครับเขาเอา skill แมงมุมกันมาครับแล้วผมโดนแมงมุม2ตัวครับผมและยังไม่หมดครับมีแมงมุมตัวที่3อีกครับโอ้โห หลายตัวเหลือเกินครับเกมนี้ ตัดมาตรงนี้ครับเราก็แพ้ไปครับตรงนี้เราก็แพ้ไปอีกครับผมเสมอ 3-3 นะครับตอนนี้เราก็แพ้แล้วครับผม ตานี้เป็นตาที่ผมค่อนข้างที่หงุดหงิดนะครับผมเพราะว่าเรานำเขามานะครับแล้วเราก็แพ้ไปนะแต่ก็ไม่เสียดาวนะครับเพราะว่ามีโล่นะครับ เกมที่6ครับผมเกมนี้ ก็เกมที่6นะครับเป็นเกมที่สั้นมากๆเลยนะครับก็ผมตอนแรกผมก็ยิงล้มไป1ตัวนะ แล้วเขา อยู่ตรงไอวอลนะ ยิงผมมาเจ็บนะครับแล้วผมจะลงไปซ้ำศพนะจะซ้ำศพครับพยายามซ้ำแต่ว่าเขาชุบมาพอดีแล้วผมก็ยิงล้มอีกแต่ว่าเขาก็มาซ้ำผมเรียบร้อยครับ เกมนี้ผมก็นั่งดักอยู่ตรงนี้แล้วก็ยิงหัวไปครับ พลิกมาตรงนี้ 3-0 แล้วครับเพราะว่าเกมนี้สู้ไม่ได้เลยจริงๆครับแพ้แล้วครับ เป็นเกมที่แบบว่าโคตรสั้นนะครับตอนอัดอยู่แค่5นาทีเองนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็แพ้อีกแล้วครับผม2ตาติดเลยนะ ไม่ไหวแล้วครับ เกมที่7ครับผม สำหรับเกมที่7นะครับ เกมนี้ผมก็ยิงไปได้1ตัวนะพยายามจะซ้ำแต่ว่าไม่ได้นะครับผมเพื่อนเบอร์1ก็มาชุบผมนะแล้วก็ผมก็ไปชุบเขานะตรงนี้นะแล้วก็ให้เขามาพันยาก่อนครับ เหมือนจะยังไม่ทันได้พันยานะแต่ก็โดนศัตรูหลอยหลังล้มไปก่อนนะผมก็ยิงล้มไป1นะครับผมแล้วก็ล้มไป2นะ นึกว่าเขายังอยู่ข้างบนครับแต่ว่าไม่ใช่ครับเขาลงมาข้างหน้าผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ตายไป แล้วตรงนี้เพื่อนพยายามจะสู้นะครับ 0-3 แล้วครับตอนนี้สู้ไม่ได้จริงๆเลยครับโอ้โหแพ้อีกแล้วครับ เมื่อแพ้แบบนี้ผมก็คงต้องเปลี่ยนตัวละครแล้วนะครับผม ก็เกมที่ 8 ครับผม เกมนี้นะครับผมเอาลิงมาแล้วนะครับ แล้วก็ยิงดาวไป1ครับด้วย พาราฟอลนะจังหวะนี้เห็นศัตรูครับมาตรงช่องว่างตรงนี้ผมก็ยิงเลยครับล่วงไปครับ เขาผมก็โดนยิงมาจากตรงที่ไกลๆนะครับเขายิงมานะ พยายามพันยาครับผม โอเคพันยาพันยาพันยา แล้วเพื่อนก็ไปบูนะครับตอนแรกผมคิดว่าแบบยังไงเราก็ชนะนะแต่แบบพอเห็นคนแล้วผมก็ใจหายเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ เล่นเอาคิวได้อยู่ตรงนี้นะครับผมมากับลาฟอลเหมือนเดิมแล้วเขาโดดลงมาครับผมก็หลอยตรงนี้ไป1ตัวครับแล้วเขาพยายามจะชุบเพื่อนนะแล้วผมก็หลอยไปอีก1ตัวครับเขาเหลือตัวเดียวครับตอนนี้ แล้วเขาก็โผล่นะครับเพื่อยิงเพื่อนผมนะแต่ว่าผมก็ยังอยู่หลังนะครับยังยิงเขาดาวไปได้จังหวะนี้ผมนึกว่าผมยังใช้ skill พุ่งอยู่นะครับผมก็เลยกด skill ไปแล้วแต่มันก็เป็นลิงนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถฆ่าได้อยู่ดีนะครับก็เก็บ win ไป 3-0 ครับจังหวะนี้ครับมาตรงนี้เขาได้มา1 win แล้วนะแต่ว่าผมมีมุมดีนะครับจังหวะนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยผมเป็น kill แรกไปครับแล้วตรงนี้หันมาเจออีกก็ยิงอีกครับแล้วพยายามเจาะ ice wall ครับเวลาเขาแบบว่ากำลังคับขันนะเราพยายามกดเขาให้เต็มที่ครับยิงไปเลยครับ นี่ครับยิงดาวไปอีกครับแล้วหมดแล้วครับใน ice wall ครับแต่ว่าเจาะเพื่อซ้ำศพนะครับผมจังหวะนี้ ตัดมาด้านล่างตรงนี้ผมก็พยายามเจาะแล้วก็โดนหัวเขาพอดีนะครับก็ win นี้ก็ชนะไปอย่าง easy นะผม 4-1 เลยนะ ก็เกมที่ 9 ครับ มาถึงเกมที่ 9 กันแล้วจังหวะนี้ผมก็ใช้ลูกซองนะผม M1873 นะยิงหัวเขานะครับล่วงไปแล้วผมกำลังจะไปช่วยเพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนก็คิวไปแล้วครับผมก็จบเกมแล้วนะ ตรงนี้ครับผมเป็น XM8 นะผมก็พยายามยิงอยู่ครับยิงไม่ดาวนะเพื่อนยิงดาวไปนะครับ เบอร์3นะครับก็พยายามให้เขาชุบผมนะครับแต่ว่าเขาไม่ชุบนะครับแล้วเขาก็ออกไปยิงแล้วเขาก็ตายนะครับ คือตอนจังหวะเนี้ยผมแบบ เสียดายนะครับผมแทนที่จะชุบก่อนนะยังไปยิงนะครับแต่ว่าโชคดีที่เพื่อนเรา ชนะมาได้นะ ก็ตัดมาตรงนี้ครับเสมอไม่ใช่เสมอครับผม 3-1 แล้วเราก็ยิงเข้าไปครับ แดงแป๊ดแล้วก็ไปอีกตัวนึงครับผมโอ้โหแล้วโดนแมงมุมมาล็อกขาหนีไม่ได้ก็ต้องยิงสู้ครับแบบนี้ แล้วเพื่อนโดนแมงมุมล็อกอีกครับแต่ว่าผมยังยิงช่วยเพื่อนได้อยู่ครับวันนี้ผมก็โดนปาดเรียบร้อยผมเกมนี้เราก็ชนะไปนะครับ โอ้ยและเกมสุดท้ายผมเกมที่10นะก็ เกมที่10นะผมพลาดนะผมจะมาหล่อยเขาแต่ว่าเขาก็มาหล่อยผมเอานะผมจังหวะนี้โดนลูกซองนะเรียบร้อยครับร่วงไปครับ แล้วตัดมาตรงนี้เพื่อนเราก็เก็บคิวสบายๆครับจังหวะนี้ มาตรงนี้เลยครับผมทอมสันยิงไป1ตัวนะครับแล้วก็ซ้ำศพไปนะครับ จังหวะนี้ผมกะจะมาซ้ำนะครับ ก็แปลงเป็นลิงมาครับแล้วยิงนะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะเจ็บนะครับแล้วตามลงไปยิงกันในน้ำต่อแต่ว่าเพื่อนก็ ยิงจากด้านหลังแล้วก็เก็บคิวไปได้นะครับ จังหวะนี้นำ 2-0 แล้วเขาเหลือตัวเดียวครับบนเขาครับผมก็พยายามยิงครับเรียบร้อยครับผม 3-0 แล้วนะครับผม ก็จาก 3-0 พลิกมา 3-3 ครับจังหวะนี้ใจหายเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมสุดท้ายนะครับผมพยายามที่จะ ทำให้เพื่อนได้เปรียบอยู่นะครับเลยปาระเบิดเข้าไปนะครับทำให้ตัวที่โคบไม่สามารถยิงเพื่อนผมได้นะแล้วผมก็ตัดสินใจขึ้นไปชาร์จเลยครับ ยิงครับตอนแรกก็ยิงไม่โดนครับแล้วก็เขาเปิดมุมพอดีเรียบร้อยครับผมก็ครบ 10 เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมาต่อ EP 2 ให้นะครับผมแป๊บเดียวครับผม